สวัสดีครับ ตอนนี้
ครับผม
ทุกคนอยู่กับพวกเราสี่คนนะครับ กับภารกิจที่เราเนี่ยได้เคยเกริ่นถามทุกคนไปแล้วว่าอยากเห็นบ้านของพวกเราหรือเปล่า แต่ครั้งนี้เราอ่ะจะยังไม่ได้มาสร้างบ้านของพวกเราใช่ปะแต่ว่าเราจะมาในธีมบ้านในฝันครับ ทุกคนเคยมีบ้านในฝันตอนในวัยเด็กปะอ่ะถามเลย ถามเลยอ่ะริวเคยมีปะ
มีครับ
จริงเหรอแล้วแล้วตอนเด็กๆอะริวริวฝันว่าบ้านริวต้องใหญ่หรือเล็กแค่ไหน
ไม่ต้องใหญ่มากกลางๆแต่ขอมีสระว่ายน้ำหน้าบ้าน
อ่ะ อืมแบบคลองแสนแสบบ้านเราเลยปะ
ไม่ไม่ไม่สระว่ายน้ำสระว่ายน้
อ่ะแล้วใจอ่ะแล้วใจอ่ะใจใจเคยคิดว่าอยากอยากอยากมีบ้านเป็นประมาณไหน
มี อยากมีบ้านประมาณกลาง ๆ เหมือนริวครับผมแล้วก็อยาก
กลางนา
ไม่ ๆ ๆ ๆไม่
อ๋อ
ไม่ ไม่สิ ไม่กลางนาสิ
โอเค
คือ คือ คืออยู่ในบนภูเขาแต่แบบรักธรรมชาติก็จะแบบมีต้นไม้รอบๆอืม
อ๋อเป็นคนรักธรรมชาติโอเคแล้วยูมิล่ะยูมิล่ะ
เฮ้ยฉันมีความฝันตอนเด็กๆนะฉันดูบ้านทรายทองใช่ไหมฉันอยากได้เป็นคฤหาสน์อะไรมีน้ำพุแล้วมีรถหรูมาจอดเต็มเลยฉันอยากได้แบบนั้น
เฮ้ย เฮ้ยจะจะบอกว่าอุ้ยอุ้ยจะบอกว่าเราเราคือแบบว่าพวกเดียวกันเราคือพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับเราก็สี่คนเนี่ยจะมาสร้างบ้านในฝันของเราครับสี่คนแล้วเดี๋ยวตอนจบคลิปอ่ะให้น้องๆอ่ะมาโหวตกันดีกว่าว่าบ้านของใครเนี่ยจะถูกใจน้องๆกันมากที่สุดไป
เออ
let's go และก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันนะครับ อันนี้ผมเนี่ยจะต้องบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าคลิปนี้สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Happy Dummy Happy Dummy เนี่ยเป็นเกมไพ่แต่ไม่ใช่การพนันนะครับ เพราะว่าสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ด้วย ที่สำคัญตอนนี้ Happy Dummy เนี่ยมีกิจกรรมนะครับ มาแข่งขันกันในทัวร์นาเมนต์ลุ้นรับบัตร True Money Wallet ร่วมมูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาททุกวัน หลายๆคนเนี่ยก็คงจะสงสัยต่อ เอ้าเราเล่นอย่างเงี้ยมันสามารถเอาบัตร True Money ไปเติมเกมจริงได้ไหม คราวนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยพอโหลดมาแล้วนะครับ ก็ต้องมากรอกรหัสเชิญก่อน กรอกไปเลยครับ วี ดี อี ดับเบิลยู สาม ห้า สาม ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็มีค่า coin ที่ถึงแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแลกบัตร True Money ให้กับเพื่อนๆทุกคนดูเลยแล้วกันนะฮะ วิธีการทำนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับทุกคนก็แค่กดไปที่กระปุกออมสินครับ หลังจากนั้นนะครับกดไปเลยแลกบัตร True Money นะครับแล้วก็เลือกบัตรตามราคาค่า coin ที่เราอยากต้องการเลยครับแค่นี้นะครับรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยบัตร True Money เนี่ยก็จะถูกส่งมาครับแล้วเราก็สามารถนำบัตรเนี่ยไปเติมเกมที่เราจะชอบหรือเติมเข้า wallet ได้เลยครับ โอ้โห เห็นไหมครับว่าทั้งง่ายและดีแบบนี้ไม่โหลดไม่ได้นะครับ ผมฝากไว้ในอ้อมใจด้วยกันกับแอปพลิเคชัน Happy Dummy นะครับ อย่าลืมโหลดกันเยอะๆนะครับ คลิกลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลย
เหมือนกัน
สามสิบ นาทีนะสามสิบ นาทีนะ ถ้าพร้อมแล้ว
โอ้ my god
เริ่มครับ
เอ้
เอาละครับ
ย
เอาละครับ
มาตอนน้องพูก่อนเลย
เดี๋ยวผมขอเลือกบล็อกก่อนเลย ผมจะบล็อกอะไรก่อนดีเนี่ย จริงๆจริงๆจริงๆตัวเองเป็นคนที่ชอบบ้านสไตล์โมเดลแต่คือจริงๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะคือชอบเหมือนยูมิเลยเว้ยก็คือดูละคร ดูละครมาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน่แบบเอออยากได้เป็นคฤหาสน์
ใช
แต่ว่าแบบ มันซ้ำไงเพราะว่ายูมิไอ้นี่ยูมิเป็นไอ้นี่ไปแล้วอะเป็นคฤหาสน์ไปแล้วอะเพราะฉะนั้นพี่ขอเดินดำเนินเขาเรียกว่าดำเนินรอยตามโมเดลแล้วกันเอาว่าใจมันใจ
อยากจะบอกว่า Modern
ใจมันขึ้นเสาแล้วว่าคือเนี่ยขอสารภาพกับน้องๆทุกคนไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็ชอบบ้านที่แบบออกแนวคฤหาสน์เหมือนกันคือตอนเด็กๆอะเคยเพ้อฝันไว้แต่เห็นว่ายูมิอะเขาชอบสไตล์เดียวกันเลยเราก็เลยแบบไม่ได้แล้วงั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแนวนอกจากคฤหาสน์เนี่ยยังมีแบบไหนอีกที่เป็นเหมือนบ้านในฝันของเราที่เราอยากจะได้นะปัจจุบันผมก็เลยแบบเอองั้นเป็นแบบทรงโมเดลแล้วกันหลายๆคนที่แบบตามซีรีส์ผมก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าผมเนี่ยชอบบ้านทรงโมเดลมากๆแต่ปัญหาคือจะทำออกมาดีไซน์ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนาทีครับทุกคนเหลือทุกคนเหลืออีกยี่สิบเก้านาทีเท่านั้นครับทุกคนเดี๋ยวเพื่อความยุติธรรมนะเดี๋ยวเพื่อความยุติธรรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานาฬิกามาตับดีกว่าถ้าได้ยินเสียงร้องได้เท่าไหนเท่านั้นโอเคปะฮะ
โอ้ เออของ
พี่โมขยับหน่อยพี่ผมว่าผมว่าติดไป
นะ
ติดไปอะไรมึงจะเอาใหญ่ไปไหนเนี่ยมึงกูไม่ขยับแล้วฮัลโหล
กลางผมหัวใหญ่ผมกลางพี่
โอ้อีกนิดเดียวพี่จะชนยูมีแล้วนะ
เออ
เออเดี๋ยวตรงนั้นก็หูริว
กลาง ไม่พอพี่
มา เนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวบ้านกูก็ไม่เสร็จคนเดียวคอยดูนะตรงนี้โอเคปะพอแล้วนะ
อ่าอ่า
โหเนี่ยแล้วมันพาฉันไอ้นี่ไม่ได้เลยเนี่ยสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหลายๆคนสงสัยนะว่าเราทำซีรีส์ถามว่าพี่ครับพี่ครับทำไมพวกพี่ไม่พูดคำหยาบกันเลยปกติเราพูดคำหยาบอะครับริว
โอ้
อ่า
ต้อง ต้องถามเสี่ยริว
เออใช่ต้องถาม
เออต้อง ยัง
เดี๋ยวนะ
เสียริว
ไงคนคนดี
พี่
ต้องถาม
เลย
พูดแบบนี้ที่เห็นในคลิปอะแบบนั้นเลย
ใช่เปล่าแอปเปล่าแอปป่ะเราอะ
จริงครับ โอ้โฮ
ไม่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 ได้ถ่าตลอดเวลา
แอปแน่ๆแอปแน่ๆ
แอปดี ๆ
ทำได้
ไม่ดี
ไม่มีไม่ได้แล้ว
ดีเอ้ ย
คุณผู้ชม
อะไรจะเล่นเลย
เอาครับคุณยูมิครับเขาให้สร้างบ้านนะครับอีนี่สร้างน้ำพุไว้แล้วครับ
โอ้ my god
ไม่ไงก็ซักรอแล้วอ่ะ
ผสมแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยไม่นี่พี่ไม่ได้อยากกดดันนะแต่ตอนนี้มันแบบยี่สิบหกนาทีแล้วอะยูมิ
อุ้ย
ไม่ไม่อยากกดดันไม่อยากกดดัน
ไม่อยากกดดันเลยตอนนี้ผมได้
เออ
ได้ตัวบ้านแล้ว
มึงก็เร็วเกินอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
<chuckles>
นะอย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าผมต้องขยับไปไว้ตรงอื่นดีกว่าขยับออกมาหน่อย
อย่าเพิ่งนะฉันจะทำอะไรอ่ะตรงนะ เอฟ สาม เอช เฮ้ย
ขอขยับ
มันใช่ปะเนี่ยสามสามสามบล็อกเฮ้ยมึงตรงนี้มันเป็นไอเนี่ยมันเป็นถ้ำอ่ะแย่ละฉันทำอะไรลงไปเนี่ยทางน่ะมันเป็นทางลาดยางวันนั้นฉันถือส้มอยู่คราวนี้มันหลุดมือชิบหายแล้วไงกลัวสร้างไม่สวยจังเลยอ่ะ
ทางลัด ฉันบอก อื
เดเม
ม คือแบบไม่ใช่สายสร้างบ้านเลยน้องบอกว่าทำไมสร้างบ้านไม่สวยเลย
ฉันจะทำบอร์ดฉันจะทำแบบ ฉันจะทำแบบ ฉันจะทำสระว่ายน้ำอ่ะฉันจะทันไหมเนี่ยฉันทำบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวบ้านจะยูมิพี่ว่ายูมิต้องขยับว่ะ
อย่าตีสโคปไว้เล็กก็ได้
ไม่กระดึบไปกระดึบไปเลย
เฮ้ยน้องพูดอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ยูมิจะ ยูมิ จะให้บ้านพี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหรอไม่ได้ปะ ยูมิต้องขยับจริงๆไม่ได้ก็ผูพี่อุตส่าห์สร้างบอกให้ดูแล้วตอนที่ยูมิสร้างนะ
จริง
กระดึบเลย
โอเค เดี๋ยวก็ดูฝั่งหนูก็ได้
เออทางน่ะมันเป็นทางลาดยางฉันบอกแล้วคือบอกเลยครับว่ากับการสร้างบ้านในฝันและมีเวลากำหนดให้สามสิบนาทีเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบโคตรยากอะทุกคนคือมันคิดแปลนในหัวไม่ออกอะแล้วคือแบบไม่รู้ว่าถ้าคิดเวอร์ไปอะมันจะสร้างทันหรือเปล่าไหนจะแบบมีปัญหาเรื่องการบุกยึดของพื้นที่อีกด้วยความที่บ้านผมกับบ้านริวแล้วก็บ้านยูมิติดกันอะ เอียงซ้ายก็ติดริวเอียงขวาก็ติดยูมิโอ้โห
โอ้
มันเบี้ยวอะเดเม
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ฉันใช่ใช่
ใครมาบ้านเนื้อแถวนี้อย่าให้ฉันรู้นะ
ชิบหายแล้วทุกคน มันเบี้ยวอ่ะ เอาละ
Oh my god
นะ เอาละเอาละสถาปนิกตาเข รู้สึกว่าเหมือนบ้านทุกคนแม่งติดกันหมดเลยอะ
ได้เอาขยับไป
เฮ้ย ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ฉันฉันจะไม่ยอมทุบเด็ดขาดยี่สิบสามนาที
ใจเย็น
ใช่
ต้องใช้ให้คุ้มค่า
เอา เอาเวลาฉันคืนมาเดี๋ยว
ใช่เอาเวลาฉันคืนมานะ ฉันขอปู
เชะ
คือบ้านไม่สร้างแล้วกูสร้างสระน้ำจ้าคือบ้านไม่เป็นไรขอมีสระไว้ว่ายน้ำก่อนใช่ไหมงงมากงงตัวเองมาก เดี๋ยวก่อนนะ
มันนี่
เดี๋ยวก่อนบ้านมันต้องเป็นยังไงวะเฮ้ย ชิบหายละแล้วชั้นสองขึ้นไงอะเดี๋ยวเพิ่งนะ อุ้ยอุ้ยงงจริงว่ะ ฉันฉันฉันกำลังจะทำอะไร
เหลือกี่นาทีแล้วครับ
อ๋อยี่สิบสองนาท
เอ้ ยี
ทุกคนเคยเป็นไหมครับว่าเราอ่ะมีภาพในหัวเว้ยแต่ไม่สามารถแสดงมันออกมาได้คือตอนนี้ผมอ่ะก็จินตนาการว่าผมอยากได้แบบเป็นบ้านโมเดลเก๋ๆนะฮะอยู่แบบสบายๆแต่ว่าแบบ
เจแล้วฉันจะกดดัน เพื่อแบบว่าแบบที่น้องๆว้าวเราเลยแบบทุ่มเทใจกัน
เอ้ยมันสร้างไม่ถูกอ่ะ ใช่ โอเคโอเค โอเค number one คือแบบไม่ต้องเป็นคฤหาสน์ก็ได้คือแบบนี้ก็สวยได้เป็นแบบอารมณ์แบบ safe house อ่ะ ชิบหายแล้วตาเบี้ยวปะเนี่ย
ตอนนี้เขาเป็นแบบว่าคาริหะเป็นแบบมินิมอลแล้วกันนะ
มินิมอล
ฉันขออะไรไม่ได้
มินิมอลนี่คือสร้างไม่ทันสร้างไม่ทันหรือเปล่า
ฉันขอ อันนี้เวลาสามสิบนาทีอะเอ
โอเค
ซิส
เดี๋ยวนะมันเล็กไปไหมเนี่ย
หรือสร้าง
ชิบหายแล้วห้องน้ำห้องน้ำกูว่าไม่ทันแน่เลยอ่ะ นี่หลายๆคนก็ถามว่าเมื่อไหร่ผีชีวะซีซั่นสองเอ้ยซีซั่นสามจะมาเร็วไหนตอบทุกคนไปดิ
อ่า ซีซั่นสาม
เออซีซั่นสามเมื่อไหร่จะมาเขาถามเขาถามว่าตัวเอกชื่ออะไรก่อนตอนนี้
เมื่อไหร่ดีอะ อืมมันมีมันมันมันอ่าใบว่าเหมือนเหมือนมีเคยมีชื่อพระเอกอยู่แล้ว
ไม่
จริงเหรอ
ตัวเอกชื่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอ๋
ใช่ใช่ใช่ตัวเอกชื่ออย่าลืมกดไลค์
เอาไม่
ได้เหรอ
ไม่อันนี้ใบจริงๆอันนี้ใบจริงๆมันมีชื่อพระเอกอยู่ในซีรีส์ซีรีส์หนึ่งอยู่
ใช่เหรอวะ
อุ้ย
ริว
ใช่
มโนหรือเปล่า
มึงไม่ไม่ไม่ริวริวมึงมึงไปเอามาจากไหนอะ
ฮะก็ตอนนั้นคุยกันไงจำไม่ได้หรอก็
จริงเหรอ
เอ
เคยบอก
๋
ใช่
บ้านในฝันเราต้องดูดีหน่อย
ใช่ ที่ผ่านละ มึงบ้านพี่จะ <laughs> คือนึกภาพไม่ออก เออ
แล้ว
อ่า
อันนี้เป็นประตูอะที่บ้านมันก็ต้องมีแบบบันไดขึ้นในบ้านถูกป่ะใช่คือตอนน้องคงงว่าตอนนี้พี่โมพูดอะไรพูดคนเดียวอยู่กำลังพูดกับแม่ซื้ออยู่ กำลังถามอยู่ว่าแม่ซื้อจะซื้อไหมบ้านหลังนี้ถ้าแม่ซื้อไม่ซื้อก็ไม่มีตังค์ขาดแล้วนะ ขอดูกระจกก่อนกระจกกระจก
ไม่ซื้อบอกว่าถ้าถ้าไม่ซื้อแล้วใครจะซื้อ
ใช่ใช่ไม่ซื้อแล้วค่ะจะซื้อเก้าห้าทับสามโอเค
นี่นะคะพี่โมใบหัวแล้วนะคะน้องๆเก้าห้านะคะวันนี้ออกแน่
ได้ ทำบ้านของหล่อนไปเถอะ ทำบ้านของหล่อนไปใช่
อะไรฉันจะเสร็จแล้วเห็นไหมฉันทำแบบตกแต่งข้างนอกรอบๆแล้ว
ไหนนะ เดี๋ยวก่อนนั่นคฤหาสน์หรือโบสถ์เอาดีๆ
แล้ว ถ้าไม่หาไม่เคยเห็นดอกสีทองอ่ะ
คือ คือก็ไม่ได้อยากจะเกทับอะนะแต่ว่าแบบนั้นก็คือโบสถ์ปะ
อุ้ย
อุ้ยแรงไปมุ้ย
เออก็ไม่ได้อยาก ก็ไม่ได้อยากจะเกทับอะ
เฮ้ย เออเหมือนโบสถ์จริง
เกินไปมุ้ย
ใช่ปะมันโบสถ์ปะริว
ไม่เหมือนฉันยังไม่ได้ทำเลย
หรือว่ามันเป็นโบสถ์ปะโบสถ์
โบสถ์
ไม่เหมือนน้อง
<laughs> โบสถ์ทุกคน
เหมือนโบสถ์
ๆน้องๆโดนแกล้งอ่ะ
โบสถ์ ทุกคนมันคือโบสถ์ทุกคนอ่ะทุกคนเนี่ยมองแบบนี้โบสถ์น่ะถ้ามีไม้กางเขนอยู่ตรงหน้าคือใช่เลยยูมิ
เออ เออ
โบสถ์มันคือโบสถ์เว้ย
โบสถ์อะ
ทุกคนฉันโดนแกล้งอ่ะ
เออเหมือน
โบสถ์โบสถ์ก็คือโบสถ์จริง
โบสถ์จริงๆอะยูมิอันนั้นอะ
ๆยูมิ โบสถ์ จริงๆมันคือโบสถ์ยูมิ
ไม่ใช่ทุกคน
น้องๆที่อยู่ตอนนี้น้องๆคิดว่ามัน น้องๆที่อยู่น้องๆที่อยู่ตอนนี้น้องๆคิดว่ามันคืออะไรมันคือโบสถ์หรือเปล่าครับ
ไม่
พี่ว่ามันคือโบสถ์พี่ว่ามันคือโบสถ์
โบสถ์อะ
เฮ้ยโบยมันคือบ้านแสนส
โบสถ์
วย
โบสถ์ก็คือโบสถ์ยูมิยอมรับความจริงซะเถอะ
เราอย่าไปยอมนะคะทุกคน
ยูมิอย่าลืมยูยูมิลืมเอานี่นะเอาแบบ ไม้กางเขนมา
อะไรอ่ะ
ไม่
มันไม่ใช่โบสถ์นะทุกคน
ไม่ มันคือโบสถ์มึงมันคือโบสถ์จริงๆ
ไม่ได้ไปดูอ่ะมันเป็นโบสถ์จริงเหรอ
มึงมึงมึงลองมึงลองบินมาดูดิใจแบบมันฮามากเลย
จริงเป็นโบสถ์
อ่าขอเสียเวลาสักนิดนึง
มันคือโบสถ์จริงๆมันคือโบสถ์อ่ะ
ไหนวะ ในในขอยูมิอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงว่าโบสถ์ป่ะเนี่ยเนี่ยใจเราดูนะเนี่ยใจอ่ะใจดูนะใจดูนะ
ไม่ใช่
ใจดูนะ
เฮ้ยพระเยซูมาปะโตกระโป
ใจว่าใจปะ
ทุกคนดูส
แกงอ่ะ
ิ โดนแก
แกงอ่ะ มันแกงไปมุ้ย
ไม่เอาทุกคน
มันคือ มันคือ
เฮ้ย
มันไม่ใช่โบสถ์
โบสถ์อะ <chuckles>
มันคือโบสถ์อยู่มีจริงๆมันคือโบสถ์
ยูมิร้องไห้แล้ว
เออ
เขาเขาให้สร้างบ้านอีนี้สร้างโบสถ์
นะ
งงมาก
เรา
ไม่ไหวแล้ว
ยูมิเราเป็นยูมิเราร้องไห้แล้ว
คือไม่ได้ดู reference จากไหนเลยไม่ได้มีแรงบันดาลใจเลยคือแบบเป็นบ้านในฝันจริงๆเลยคือก็
ก็บ้านในฝันเนี่ยอ๋อแปลแปลว่าตอนเด็กๆฝันเห็นโบสถ์
อืม
ไม่ inspiration ก็คือแบบเป็นคฤหาสน์ไงก็คือแบบไม่รู้จะแบบ
อ๋อ
เราก็ไม่เคยดูคฤหาสน์เยอะขนาดนั้นนะ
แบบ อืมก็เลยสร้างโบสถ์แม่งเลยว่างั้น
ทุกคนเดี๋ยวเขาบอกว่าเป็นบวชไม่หยุดเลยอ่ะ
คุณครับตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่สิบสี่นาทีเท่านั้นนะครับ
โอ้โฮ ตามไม่ทัน <chuckles>
<laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งนะเฮ้ยจะเปลี่ยนสีกระจกกระจกมันมันมันไม่ได้อะถ้าเข้มกว่านี้มันจะสวยปะวะ เข้มอันนี้คือเท่าไหร่อ่ะเก้าห้าทับสิบเอ็ด ทำไมต้องลองก่อน เก้าห้าทับสิบเอ็ด อีไม่สวยเลย อะไรเนี่ยกระจกดำไหมใช่กระจกดำน่าจะเฟี้ยวฟ้าวกว่าเออ เออมีความเออว่ะ
อุ๊ย
เออว่ะ
เออ
มีความเออ ไปกระจกดำไป number one let's go
อุ๊ย
โอ้ยเวลาสิบสองนาทีสุดท้ายครับตอนนี้นะครับคุณจะต้องเอาอาหารของคุณลงกระทะแล้วนะครับตอนนี้
เอ้ยไม่ใช่
คือ
นั่นมันมาสเตอร์เชฟ
เดี๋ยวนะ โอ้ยอย่าเพิ่งนะ มาแล้วเชฟก็เชฟเถอะตอนนี้ฉันไม่ทันแล้วเนี่ย
ใครจะเชฟก็เชฟ
โอ้ไม่ทันอะ
เออขอไปโครงบ้านอย่างน้อยโครงบ้านต้องเสร็จไปก่อนนะจริงๆ กูจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอวะนี่กำลังพูดตัวเองอยู่เนี่ยจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอ โอ้ยโอ้ยแล้วแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ ประตูประตูยังไม่เสร็จเลย แล้วยังไงต่อ ไม่นะหนึ่งสองสาม
ฉันเก็บ detail แล้วนะ
สี่
เอ๊ะ
มันใช่เหรอวะมันต้องมันต้องเป็นแบบนี้เหรอ
ไอ้นี่ไหนอะบันได
ฮะ
บันได บันได
ไม่รู้เว้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อยู่ไหนอะ บันไดอะ
ต้องต้องต้องรีบนะครับต้องรีบนะครับ อ่ะตอนนี้ครับคุณยูมิครับเป็นคนแรกนะครับที่โชคดีมาก ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกสิบนาทีเท่านั้นนะครับทุกคน เออ ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มสวยเริ่มน่าอยู่แล้วครับทุกคนตอนนี้เริ่มแบบเป็นบ้านราคาหกหลักแล้วครับในในชีวิตจริงนะทุกคน เอาละเอาละ เอาละครับ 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 ไม่นะ ไม่นะ เดอะมี โอเมะ อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะเริ่มสวยแล้ววะบ้านฉันอ่ะบ้านฉันสวยมาก
ไปถึงบ้านฉันใช่ไหม
เอาเอาเอาโบสถ์
โอ้ย ทุกคนยังไม่หยุดกับบอลอีกหรอ
แต่มัน มันไม่มีประตูอ่ะมันไม่มีประตูที่มันเข้าอ่ะดิ อยากได้ประตูที่มันเข้าจังเลยอ่ะประตูอ่ะ มันต้องเป็นบานเลื่อนปะเนี่ยมันไม่มีบานเลื่อนอ่ะอ๋อมี เอออู้ ดูดีมีสไตล์ครับ
เป็นโบสถ์ที่สวยไหมพี่
เออ
ยังไม่หยุดกับบอลอีกหรอเออ
เอาว่ะยูมิเสร็จแล้วยูมิต้อง present แล้วครับ present บ้านตัวเองเลยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เดือนที่ของบ้านหล่อนเริ่มมาลุกลานบ้านฉันละตอนเนี้ย
เอ้ย
ช่วยทุบโลช่วยทุบรั้วไปจากอาณาเขตบ้านฉันด้วยจริงๆจริง โอเค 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 number one เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนมันขาดอะไรไปก็ไม่รู้ว่า
ขอขอส่องบ้านคนอื่นได้ไหม โอ้
โอ้แล้วต้นไม้ห่าอะไรเนี่ยยูมิ ลุกลานอ่ะทุกคนมันลุกลานเนื้อที่บ้านผมอ่ะ
ใครฟ้องคะเอ้ยนะคะฉันจะฟ้อง
ทุกคนมันลุกลานเนื้อที่บ้านผมอ่ะ
ดูดิ โอ้โฮ
อันนี้คือบ้านนี่คือไม่ได้แพงบ้านแพงต้นไม้ใช่ปะ ยี่สิบวิสุดท้ายครับมึงต้นไม้มึงใหญ่ไปปะยูมิจริง
ใหญ่มาก
เล็กนิดเดียว
นี่ไม่ใช่ต้นจันทราเว้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นจันทราใช่ไหมอ่ะ แปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ไม่ทันอะ <chuckles>
อ่าวางครับทุกคนต้องวางครับวางเลยครับ
เอ้ย ฟังแล้ว
อะไรเอา
เคลียร์บล็อกหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้โอเคครับเราจะมาเริ่มตรวจบ้านกันนะครับตั้งแต่บ้านคนแรกเลยมายูมิครับ มาทุกคนทุกคนมากองกันที่บ้านยูมิครับผมว่าบ้าน
โดนฟ้องเนี่ย
เนี่ยผม
เนี่ยดูดิโดนฟ้องแล้วเนี่ย เนี่ย กิ่งไม้เข้าบ้านเขาอะ
เอ้ย
จริงกิ่งไม้เข้าบ้านคนอื่นอ่ะแล้วแบบไปไม้ร่วงลงมาบ้านคนอื่นอีกอ่ะ
จริง
ก็ก็คืออ่ะอ่ะ
ไม่ไงก็ก็ฝากกาดด้วย
เล่าเล่าเล่าแรงบันดาลใจตรงนี้ให้ฟังหน่อยเอ้ยแต่ว่าผมผมชอบไอเดียตรงผมชอบไอเดียนี้นะเนี่ยไอเดียแบบชิงช้าใต้ต้นไม้แต่ว่าต้นไม้มันใหญ่เกินจริง
กี่ร้อยปีเนี่ย เนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
ก็ไอเดียนาไอเดียนี้นะทุกคนก็คือแบบเอออารมณ์แบบคล้ายๆบ้านทรายทองแล้วบทเป็นพจมานนะคะ
ๆแต่แต่ก่อนบ้านทรายทองมีต้นไม้ขนาดนี้แล้วนะ
เออเป็นแบบต้นไม้ประดับหวานๆต้นเล็กๆน่ารักน่ารัก
อ๋อ
อืม เล็กมากเลย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถือว่าเก่งนะใช้เวลาสามสิบนาทีได้คุ้มค่ามากที่ที่สรรสร้างก็คือแบบว่าอ่ะอ่ะทุกคนลองมองถ้าเรามองหน้าบ้านอ่ะคือภาพรวมอ่ะมันก็สวยถ้าตัดอีต้นไม้ที่ไปลุกลานชาวบ้านนี้ออกไปนะครับแต่ว่าคราวนี้เวลาแบบเราเปิดประตูเข้ามาใช่ป่ะเราก็จะเจอกับเราก็จะเจอกับน้ำพุเจอกับชิงช้าแล้วพอเราเดินเข้าไปปุ๊บเราก็เจอกับโบสถ์
เล็กมากเลย
<laughs>
ทุกคนมันคือบ้านทรายทองนะคะอย่าไปเชื่อนะคะ
เอ๋
ทุกคนครับอ่ะทุกคนทุกคนลองดูนี่นะทุกคนลองดูนี่เราคิดตามผมนะครับ
เอา ไม่นะ
ทุกคนดู
ไม้
เอ้
นะครับ
กางเข
ย
น
นะทุกคนดูอ่ะทุกคนดู
ทุกคนมันไม่ใช่นะ
อ่ะแล้วแล้วเรามองลงมา
Oh my god
เออ
ทุกคนว่ามันเป็นโบสถ์ป่ะทุกคน
เนี่ยเป็นเป็นเป็นบ้านแบบสามประตูนะ
<laughs>
มิสเตอร์ครับ ผมรับสารภาพบาปครับ
<chuckles> บ้านแบบสามประตู
ทุกคนมันไม่ใช่จริง
มึงแล้วคือบ้านมึงอ่ะใหญ่แต่ข้างนอกอ่ะแล้วคือเข้าไปแบบกูถามจริงมึงขาย
ๆ
ไม่
กี่ล้านอ่ะมึงขายกี่ล้าน
ข้างในไม่ปูไม่ไม่ built-in นี่ด้วยเหรอ
มึง
สามสิบนาทีไง
มึงเข้าไปยังเป็นหญ้าอยู่เลยแบบเขาว่าไงครับ เราเราไม่ไม่หญ้าไม่พอไม่จ่ายใจมึงดูดิมึงดูมันติดกระจกมึงดูมันติดกระจก
โอ้ ไหนอะไร โอ้
เป็นมิติพอเรียกว่าเป็นมิติ
<laughs>
มาต่อไปมาดูบ้านมาดูบ้านของผมกันบ้างอ่ะบ้านของผมวันนี้ผม
เอาคนต่อไปดีกว่า เฮ้ยบ้านพี่โมเหรอเนี่ย
ผมเสนอเป็นสไตล์โมเดล ก็คือก็คือจ้ริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเอาตอนเอาเอาแต่เดี๋ยวก่อนมึงเป็นตัวตัวอะไรนี่
โอ แล้วใครทำอะไรตรงสระ
<laughs> ตัวอะไร ตัว
ไอ้
น้ำอะ
อะไรนี่
เนี่ย
ก็คือก็ไม่คือคือจริงๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะคืออยากฝันว่าอยากได้บ้านแบบอารมณ์เหมือนบ้านทรายทองในในละครช่องเจ็ดนี่แหละแต่ว่าคราวนี้แบบพอโตขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราชอบความโมเดลรู้สึกว่ามันสวยจริงๆแบบบ้านเนี้ยแบบเคยไปเห็นมาจากจากจากในเน็ตแล้วก็คือแล้วแล้วคือจำมาอันนี้คือยังสร้างไม่เสร็จนะก็คืออยากอยากได้แบบเป็นบ้านแบบมาดูแบบว่าเฮ้ยมันสบายสบายแล้วก็น่าอยู่อยากได้แบบว่าข้างในเปิดเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะแบบกว้างๆเห็นปะก็คือแบบเนี่ยเข้ามาดูได้ครับเข้าเข้ามาดูบ้านผมได้ครับ เห็นเห็นข้าง
ประตูเลื่อนเหรอเนี่ย
เห็นข้างนอกสวยแล้วข้างในเห็นไหมเราไม่ลืมปูพื้นนะครับไม่มีหรอกครับบ้านที่แบบเหมือนโบสถ์
โอ้โฮ โอ้
ใช่ไหมเนี่ยเนื้อที่กว้างขวางครับ
ทุกคนมีคนแซะ
อืม จริง
เนื้อที่กว้างขวางใช่ไหม
อุ้ยแต่สวยนะ
อัน
สวยนะ
เห็นไหม
นี้คือจุด จุดอะไรครับ อันนี้คือจุดอะไรครับ?
เออ
ก็เหมือนแบบว่าคือจริงๆอ่ะสมมติถ้าถ้าทำตรงเนี้ยเราอาจจะเอาเอาชั้นหนังสือมาวางแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าจุดอ่านหนังสือนั่งมองเออ
อ๋อ ที่พักผ่อน สส่วนตัว
ใช่แต่ คือแต่คือตอนนี้วิสัยทัศน์ที่แบบเรามองไปเห็นแล้วโดนอีต้นไม้บ้านเนี่ยบังไปหมดแล้วไปไปดูบ้านของ
อันนี้ อันนี้บ้านใครน่ะ บ้านพี่ริวเหรอ?
อู้ เฮ้ยไอเดียสวยนะสวยนะ
โอ้โฮ
เอ้ยไอเดียเก๋
ยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ
คือคือบ้านแบบเนี้ยรู้ว่าบ้านบ้านบ้านแบบเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเคยเห็นบ้านแบบนี้ในชีวิตจริงนะรู้สึกปะ
สร้างไม่เสร็จ
อืม
เคยเคยเห็นเคยเห็นแบบบ้านใช่ไหมใช่ไหมแล้วคือตัวว่าไปคิวนี่คืออะไรคือหิว
รู้สึก
เอ๊ะ
ใช่ครับเป็นที่ตั้งบาร์บีคิวครับ
เฮ้ยจริงๆมันมีมันมี
ไม่
springboard ด้วยโอ้โหผมผมว่าทำไม่ทันคิดอะวางไม่ทันอะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อุ๊ย
ที่จริงๆจะมีจะเป็น
สวยนะ
ต้องมีอ่าต้นไม้เราไอ้จะมีไอ้เนี่ยต้นใบไม้ล้อมรอบด้วยแล้วก็ มีทางเข้าทางเข้าเสร็จตรงเนี้ยต้องต้องมีต้องมีต้องมีระเบียง
อุ้ยทำไมเขาทำไมเขาปูกระเบื้องข้างในข้างหลังเลยอ่ะ
ก็เขาปูเขาก็เขาปูกระเบื้องกันทุกคนมีบ้านใครก็ไม่รู้ข้างในยังเป็น <laughs> พงหญ้าอยู่เลยอะ
ต้องเป็นระเบียงครับจริงๆ <chuckles>
เศร้าพูดแล้วเศร้า
แต่ตรงนี้
เอ้ยได้
มีระเบียง
รู้รู้สึกว่าข้างในข้างในค่อนข้างกว้างขวางนะรู้สึกว่าเหมือนแบบเอ้ย
เออถ้าจัดปาร์ตี้น่าจะแบบเออมันดี
เป็นเป็น ใช่
ยังไม่ได้ปูห้อง
เป็นบ้าน
เออ
เลย
วัดเลยอ่ะ
ไปดูจ่ายซ่าดีกว่าครับคนที่
อันนี้เหมือนบริษัทเปล่า เหมือน เหมือนบริษัท
ไม่ไม่มึงต้องมามองข้างหน้าสิมึงไปมองหลังบ้านได้ยังไงเออ
อ๋อนั่นลอยหลังข้างหลังฮัลโหล
ข้างหลังเหรอ <chuckles>
เฮ้ยสวยนะ สวยนะต้องต้องขอต้องขอเข้าไปชมมากก่อน
เอ้ยเก๋
อันนี้วางมือหมดเลยวะ
วางหมดเลยวางหมดเลย
สุด
อุ้ย
อุ้ยกูชอบบันไดมาก บันไดแบบ unique unique มาก เฮ้ยไอเดียดีอ่ะ
มินิมอลเวอร์
ใช่มันแบบมินิมอลอ่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็แบบอุ้ยเลิศอ่ะ
เนี่ยแล้วออกมาแบบมีมีโซนแบบ โอ้โ
โอ้ย
อันเนี้ย เนี่ย
ห
อุ๊ยฉันชอบ
<chuckles> อันเนี้ยทำไม่ทันอะ ตัวระเบียงอะ ทำตัวระเบียงไม่ทัน ไม่นะ
ไม่ของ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 พี่ก็ไม่ทันดูเดี๋ยวของพี่ได้แค่ต่อแบบด้านด้านซ้ายเห็นบ้านเนี่ยของพี่ได้แค่ต่อบันไดเอง
ใช่เพราะจริง
อันนี้เป็นบ้าน
ๆมันต้องมี
ไม่ทัน
ในบ้านในฝันมากๆเพราะว่าอยากได้บ้านเล็กๆแบบไม่ใหญ่มาก
ระเบียง
เฮ้ยแต่ว่าพี่พี่รู้สึกว่าแบบมันมันมันก็เป็นบ้านที่ใหญ่แต่ว่ามันสวยมัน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 ก็ดูแบบมันดูร่มรื่นแบบที่แบบแต่วางคอนเซ็ปต์ไว้จริงๆตั้งแต่ตอนแรก
อ๋อ
พี่โมลองดูบ้านหนูแบบจากมุมดีๆมันเหมือนวัดจริงๆนะ มันรู้สึกได้
พี่จะพูดทำไมมันยิ่งเหมือนเข้าไปอีกอ่ะ
เหมือนวัดจริงๆอะ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสร้างบ้านในฝันของพวกเราสี่คนเย
เย้้
ก็อย่าลืมนะครับว่าชอบบ้านของใครนะครับ
ที่
ก็คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปสักการะหลวงพ่อนะครับ ก็เชิญบ้านของ <laughs> ยูมิเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปลูกต้นไม้ทำมะเขืออะไรครับ บ้านเป็นไททันกันหรือไงกูยังงงอยู่เลยตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมอะไร
ไลค์
กดแชร์
กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน
ใช่ แล้วเจอกันครับสำหรับคลิปต่อไป
เย้ ไปกันนะ
เย
บ๊ายบายเย้้